ตรงแยกออน ให้มันเต็มนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เรามาส่งเจ้าด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราเริ่ม อัญเชิญเจ้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ แป๊บเดียวก็ผ่านไปตั้งแต่วันล้างท้องก็เป็น สิบวันเข้าไปแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าพวกเราเนี่ยทำครบนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะดำเนินการ ส่งเทพเจ้าเก้านพเคราะห์ได้กลับสู่พระแม่คงคานะครับ ก็ให้ทุกท่านสำรวมในการ ร่วมกิจกรรมในช่วงนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอบพระคุณท่านผู้พิพากษาหน้าศาล เยาวชนและครอบครัว แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้เกียรติกับทาง คุณธรรมสถานเต็กกาจีท่า
ความรู้เล็กๆน้อยๆในการพิธี อ๋อขอโทษค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเด็กเยาวชน และครอบครัว ได้มาให้กลิ่นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการพิธีส่ง เทพเจ้าเก้านพเคราะห์ว่าอานิสงส์เป็นอย่างไรเช่นไรที่มี การรับประทานอาหารเจเขาเรียกว่ากิว เกาอ่วงเจในภาษาจีนนะคะขอเรียนเชิญท่าน และท่านก็แต่งหนังสือด้วยนะคะมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะขอเรียนเชิญท่านมาให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆช่วงที่เวลาเรารออยู่นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ดี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ท่าน พี่น้องชาวนครพนมทุกท่านนะครับ ผมเองเพิ่งมาอยู่นครพนมปีนี้ปีแรกนะครับยังไม่ครบปีด้วยซ้ำนะครับผมอยู่ มาเริ่มมารับราชการที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมนี่คือหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมอยู่ที่นี่แล้วผมจะบอกว่าผมมีความสุขมากนะครับความสุขตรงนี้หมายถึงอะไรฮะความความสุขตรงนี้ก็หมายถึงว่าเจอพี่ๆน้องๆนะครับชาวนครพนมเนี่ยเป็นคน ผมว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะครับเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ผมไม่เคยนึกว่าเออการกินเจของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเนี่ยจะมีมากถึงขนาดนี้นะฮะวันนี้มีคนหลายท่านเลยที่ตั้งจิตศรัทธานะครับในองค์เทพเจ้าเนี่ยมาร่วมส่งเสด็จกันเนี่ยผมว่าดูรวมๆแล้วน่าจะร้อยร้อยคนได้นะฮะร้อยกว่าคนได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกท่านกลับไปบ้านแล้วเนี่ยจะเกิดความอิ่มใจนะครับเกิดความโชคดีเป็นสิริมงคลแก่ตัวนะครับผมเองนะครับ จะขอเล่านิดเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลกินเจนะครับเทศกาลกินเจเนี่ยมันเป็นเทศกาลของชาวจีนนะครับแต่ถามว่าชาวไทยกินได้ไหมผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะครับเราไม่ได้เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะครับในช่วงระหว่างเก้าวันถึงสิบวันนี้เนี่ยเราเราไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะครับเราไม่กินเนื้อสัตว์นะครับแล้วเราเองเนี่ยมาร่วมไหว้พระสวดมนต์ทำสิ่งที่เป็นกุศลผมว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่จำกัดเฉพาะคนจีนนะครับหรือคนไทยเชื้อสายจีนแม้แต่คนไทยทุกคนเองเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนขอให้ทุกท่านช่วยกันเป็นกระบอกเสียงนะครับว่าการกินเจเนี่ยดีแน่นอนนะครับเป็นการสร้างกุศลอย่างน้อยก็สร้างกุศลให้กับตัวเราเองนะครับ เอ่อในเทศกาลกินเจเนี่ยนะครับหลักการใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็คือเราเองเนี่ยจะไม่ รับประทานเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็จะมีผักบางชนิดซึ่งตามตำราเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าชนิดที่จะไม่ทานกันนะครับเอาง่ายๆนะครับเอาง่ายๆก็คือพวก หัวหอมผักชีกระเทียมกุยช่ายนะครับเนี่ยสามไอ้สามสี่อย่างเนี่ย อันเนี้ยพวกนี้เขาจะถือว่าแม้จะเป็นผักก็จริงไม่ใช่เนื้อสัตว์แต่เขาก็ไม่ให้ทานนะครับอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งบางทีเราบอกว่าเออเราที่บ้านเราก็กินเจนะแต่ใส่กุ้ยช่ายลงไปใส่ผักชีลงไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ให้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 ข้อมูลเอาไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือนอกจากเรากินเจแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือเราต้องถือศีลด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเลยนะครับก็คือว่า ในในเราจะทำบุญและเรานอกจากทำบุญที่ปากแล้วเนี่ยก็คือเราเราบริโภคแต่ อาหารที่สำคัญที่สุดก็คือใจของเรานะใจของเราทุกคนเนี่ยจะต้อง คิดแต่ในสิ่งที่เป็นกุศลนะครับก็รักษาศีลห้าง่ายๆครับช่วงเทศกาลกินเจเรารักษาศีลห้าให้ได้นะครับไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ไม่รับประทานเนื้อสัตว์แล้วก็ผักบางชนิดอีกห้าอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าไปแค่นี้แหละท่านปฏิบัติได้สิบวันเนี่ยมหากุศลผลบุญต่างๆเนี่ยจะเกิดกับตัวท่านและครอบครัวอันนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเทศเทพเจ้าในเทศกาลกินเจเนี่ยบางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะเราไหว้อะไรกันนะครับเราไหว้เพื่ออะไรนะครับไหว้เพื่ออะไรไหว้แล้วมี คุณประโยชน์ยังไงที่จะทำให้เรา เป็นสิริมงคลยังไงกับตัวเรานะครับผมก็ขออนุญาตเล่าอย่างนี้นะครับว่าการไหว้เทพเจ้าในเทศกาลกินเจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นการไหว้เทพเจ้าดาวเหนือนะครับดาวเหนือ ซึ่งภาษาจีนเขาเรียกว่าปักเต้านะครับปักเต้าองค์นี้เนี่ยดาวเหนือเนี่ยจะเป็นกลุ่มดาวนะกลุ่มดาวทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าดวงแต่เราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยมีแค่เจ็ดดวงนะครับพวกเราเองคงจะเคยได้ยินเคยดูหนังจีนมังกรหยกใช่ไหมฮะไอ้ค่ายเจ็ดดาวเหนืออะไรเนี่ยนะของสำนักชวนจริงอะไรนั่นน่ะนั่นก็คือนั่นก็คือเอ่อเขาเอาดาวเหนือเนี่ยแหละไปเป็นค่ายกระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยดาวเหนือจริงๆเนี่ยจะมีเก้าดวง ดูด้วยตาเปล่าเห็นเจ็ดดวงแล้วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอีกสองดวงรวมเป็นเก้าดวง ดาวทั้งเก้าดวงนี้เนี่ยคนจีนเขามีความเชื่ออย่างนี้ครับว่าดาวทั้งเก้าดวงนี้เขาคุมชะตาชีวิตของคน คุมอายุไขของคนนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรามากินเจเรามาไหว้เทศกาล กิ๋วอ้วงหุกเจ้าเนี่ยนะครับก็คือเทพเจ้าทั้งเก้าองค์นี้เนี่ยเราคนจีนเขาเรียกว่ากิ๋วอ้วงหุกเจ้าเนี่ย ไหว้เนี่ยมีอานิสงส์หลักๆสำคัญสำคัญสองอย่าง อานิสงส์หลักหลักๆอันแรกเลยนะครับก็คือก็คือจะทำให้ผู้ที่ศรัทธาในพระองค์เนี่ยเป็นการต่ออายุให้ยืนยาวขึ้น นี่คือการไหว้เพื่อต่ออายุนะครับอันนี้พวกเราที่กินเจกันอยู่เนี่ยคนที่ เดี๋ยวเราจะมาร่วมส่งเสด็จองค์กิ๋วอ้วงหุกเจ้าเนี่ยขอให้พวกท่านตั้งใจให้ดีนะครับขอพรท่านนะครับเรื่องอายุยืนยาวเนี่ยเป็นการต่ออายุนะครับเราทำความดีเนี่ยเราบำเพ็ญกุศลมาสิบวันเต็มๆเนี่ยท่านมีอะไรอยากจะอธิษฐานท่านก็อธิษฐานไปนะครับแล้วอานิสงส์อีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่น้อยกว่าการต่ออายุก็คือการสะเดาะเคราะห์ คือพวกเราเองเนี่ยในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมันจะเจอเคราะห์บางคนปีนี้ปีชงด้วยปีอะไรต่างๆด้วยมันจะมีเคราะห์ภัยอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับการที่เราไหว้กิ๋วอ้วงหุกเจ้าเนี่ยนะครับเทพเจ้าดาวเหนือทั้งเจ็ดทั้งเก้าเนี่ย เราไหว้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เคราะห์ภัยต่างๆของเราเนี่ยไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาษาจีนเนี่ยเขาจะมีคำอยู่สองคำก็คือเซียวใจกับเอียงสิวนะครับเซียวใจก็หมายถึงว่า เคราะห์ต่างๆเนี่ยมันจะละลายหายไปนะครับขณะเดียวกันเอียงสิวดังนั้นอานิสงส์ในการไหว้เทพเจ้าในช่วงเทศกาลกินเจจะมีสองประการหลักๆนะครับก็คือต่ออายุให้ยืนยาวขึ้นแล้วก็สะเดาะเคราะห์ภัยต่างๆนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็นสิ่งที่พวกท่านตั้งใจอยู่แล้วท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าตัวผมเองนะครับอันนี้เป็นความศรัทธาส่วนตัวนะฮะผมเชื่อว่าหากท่านศรัทธาองค์เทพเจ้าทั้งเก้านะครับท่านหมั่นทำความดีรักษาศีลในช่วงนี้นะครับเก้าวันสิบวันนี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ท่านอธิษฐาน เป็นจริงขึ้นมาได้ครับนะครับผมก็เองนะวันนี้ผมก็คงจะกล่าวแค่นี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะครับจะไปไปประชาสัมพันธ์นะครับอย่างน้อยคนในบ้านนะครับชวนกันชวนกันกินเจนะครับชวนกันกินเจช่วงสิบวันน้อยมากนะครับเก้าวันสิบวันเนี่ยเราไม่กินเนื้อสัตว์แค่ปีหนึ่งมันต้องสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมฮะเราถือศีลกินเจกันแค่สิบวันเนี่ยหรือเก้าวันเนี่ย ผมถือว่าน้อยมากแล้วก็อานิสงส์ในการกินเจก็มากมายมหาศาลผมเชื่อว่าทุกท่านลองปฏิบัติดูครับแล้วแล้วจะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับโอเคนะครับผมเองก็ตอนนี้ก็คงจะได้เวลาในการส่งเสด็จและขอให้ทุกท่านตั้งใจแล้วก็ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานให้ดีท่านอยากจะ ตั้งจิตอธิษฐานขออะไร ขอบารมีเทพเจ้าทั้งเก้าองค์คุ้มครองอะไรท่านท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับเดี๋ยวพวกเราร่วมกันส่งเสด็จนะครับกิ๋วอ้วงผูกเจ้าพร้อมกันนะครับขอบคุณมากครับ